อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเป็นเมืองเก่ามาตั้งแต่โบราณ มีเสน่ห์มีวิถีมีความน่ารักของผู้คน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสกันครับ และนี่คือเสน่ห์วิถีของครอบครัวอำเภอยะรัง อยากรู้จักอำเภอยะรังให้มากกว่านี้ เชิญร่วมงานของดีอำเภอยะรังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กรกฎาคม ณ โรงเรียนประตูโพวิทยา เราจะนำของดีของอำเภอยะรังจากทุกตำบลมารวมกันไว้ที่นี่ สีสันยะรังวิถี เสน่ห์ของดีที่ต้องสัมผัส แล้วพบกันนะครับ